เฮ็ดบุ่มได้อยู่ได้แม่ได้คือแข็งแรง
แม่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 
ต้องแอบอยู่เด้
จ้าจ้า
แอบแอบแพ้อยู่เด้แต่ว่า
อุ้งอิงเขา แกมมี่เอามาเอาเอามาให้แม่ยาวดูหน่อย
เอาแม่พี่หนิงเหรอ แม่พี่หนิงเหรอ
ได้อะไรเอามาให้แม่ยาวดู
อะไรลูก
แกม
แม่พี่หนิง
เอาให้แม่ยาวดูได้อะไร
ได้
อะไรทองอะไรอ่ะ
ไหนเอามาให้แม่ยาวดู
ให้ยี่สิบบาทแล้วก็แถมทอง
อยู่ไหน
อยู่ไหน
อยู่ในกระเป๋า
แม่อีหลีเลยค่ะไอ้จี้
แมน
มีคนได้ทองนะคะ
โมหูว่าท้องแท้หรือท้องปลอม
อาจจะ
ใช่ไหมแม่ดู
เพราะว่าของแท้บานนึงก็เฮ็ดบุ่มได้อยู่ได้แม่ได้คือแข็งแรง
แม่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 
ต้องแอบอยู่เด้
จ้าจ้า
แอบแอบแพ้อยู่เด้แต่ว่า
ของปลอม ใครเอาให้หนูอ่ะ
แม่เท่า
หน้าเวที
ปลอมเหรอ เขาไม่เท่านะ
ใช่
วัยรุ่น
ตอนบีบ่บุ่มเด้
เจ้าของปลอมนี่ล่ะ
เออมันคือบ่บุ่ม
ตอนท้องแท้บุ่มเด้
แมน
ของปลอมลูก
โยนทิ้งค่ะ
โอ้ยอย่านะลูก
เอาไปถามร้านเขาก่อน
ไหนไหนดูหน่อยมันดูมันหนักมันหนัก
บอแต่
ตอนมันเหลี่ยม
นะแม่
ว่าเหลียวมันก็จะมัน
อยู่เด้
ไม่จะแท้จะปลอมเราก็เก็บไว้ FC เอาให้
มันจะเอาไปทิ้งได้ไงลูก
แล้วก็โตมาเราค่อยใส่ลูก
เนียน
เก็บไว้ไปแต่งเมียนะลูก
โว้ยเอาไปเอาไปขายให้พ่อบิ๊กสิ
เอออีหลีบ่สนาม
จับมึงอะมัน
FC เอาทองมาให้น้อง เป็นแหวนทองพี่น้องจะแต่จะปลอมก็ดีใจเบิร์ดหล่ะว่าตาเพิ่นเอามาให้เนาะ
สงสาร
อันนี้เราเลิกงานแล้วนะคะ
ผมไม่ได้ใส่บอก
อันนี้เบื้องหลังความสวยงาม
ไม่มีดิ
สวยแม้กระทั่งข้างหลังนะคะ
เดี๋ยวนะลูกนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
กีบสกอนเดอร์ยาวตีกีบสองอันนะยูหัน สวยแม้กระทั่งข้างหลังนะคะ
แม่ตัววันนี้
ดู สีงาม ที่สีงามลายแท้เจ็บ
ฮะ
แม่ตัวนี่
ไหมลูก เจ็บไหม
ตัวอย่างเหรอ
เดี๋ยวแม่หากิบขานี่ก่อน
หันหน้ามาลุ้นนะคะว่าเป็นจะเป็นใคร
มันเจ็บไหมลูก
ไม่เจ็บค่ะ
อ๋อมันค่าอย่างนี่
เกียบเย้าเกียบ
โอ้ มันออกแล้ว
สวยมาก
หุ่นดีมากใช่ไหม
สวยมากลูก
บอกให้ลูกไปเด้อ
บ่ตำหูหนูรู้
ถ้าใส่วิกตัวนี้เข้าไปเป็นแม่มาทันที
ทำไมมันหลุดอ่ะลูก อากิบอ่ะ ไอ้อย่างที่หลุด
ก็เลยบ่เห็นว่าเขาได้อย่างยังหัน
ผู้ใดได้หยัง
อืม
โอ้ยได้ไปถอดสู้ในลูก
เขาได้แหวนทอง
บอกได้แหวนทองไม่ได้ใส่เอีย
หน้าเวทีเอาให้
คือจึงค่ะเฮามันตีหมานทองอยู่แล้วล่ะ ล่าสุดวันนี้ก็ได้วงที่
ตีมหมานทองแต่ยับ
ถามใครนี่
แต่แต่อย่าเตรียมทองหายนะแต่อย่า
ที่ที่มาทอดแต่ไม่มีปัญญาใส่ค่ะ
งานกูดังอย่าตีกันอีกนะ
บอติดกล้องเพิ่มเลยนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านอะ มาอยู่เหรอ
ขอแบบมีเสียง
ตีก็ไผ่บอด
ขอแบบมีเสียงนะคะ จะได้ยินชัดเจน
แม่จับไว้นะแม่ไม่เห็นเรียนมาเฉย
นะคะ
เลิกงานแล้วนะคะ
ปังปริเย่มา
เอาเอาไปกูเตอร์
ตีกันกับใครอะ ตีกันเพราะอะไร
บ่เคยตีค่ะบ่เคยตี
เย้
ตอแหลค่ะ
เพราะว่าไม่
เอาไม่ได้ตีนะเชียว
เพราะว่าไม่ตีแต่ตีเขาไม่ได้เขาตีเขา
อยากให้พูดเต็มๆไหม เหมือนด่าอีการไหมคะ
พี่ยุ้ย
เราบอกก็ตีสักเลยว่าตอแหลอยากให้พูดเต็มๆเหมือนพูดกับอีการไหม
ไม่ไม่ไม่เคยตีกันจริงๆบ่บ่เคยตี
ตอแหลแล้วมึงอีดอก
เอาบ่เคยตีถามมันเบิ่งหนูบ่เคยตีมันมันก็บ่เคยตีหนู
พี่ดอก
แบบเอาก็อีการไง
แม่
อย่าถามเขาเด้อถ้าถามเขาเขาบ่เคยตีเมียเมียตีข่อย
เดี๋ยว
พอมึงเร่งไปแล้ว ปีนี้พอมึงมาบอเอารถอันอันปิกอัพไปแก่แล้ว เอาโซ่งเร่งต่อใส่อันรถไถล่ะเขาขึ้นนอนไปรถ
ใส่ได้แบบเศร้าคนจังซี่บ่ แบบเศร้าคน
เอารถเปียไปแก่บ่จักเหี่ยวใส่บ่จักหักใส่บ่สันพอง
เอาเศร้าคนเหรอติ
ได้แล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตีพลาสเตอร์ไว้สองอัน
ไปเฮ็ดให้ประตูนี่มืด
ล่าสุด แกมมี่เอามาเอาเอามาให้แม่ยาวดูหน่อย
เอาแม่พี่หนิงเหรอ แม่พี่หนิงเหรอ
ได้อะไรเอามาให้แม่ยาวดู
อะไรลูก
แกม
แม่พี่หนิง
เอาให้แม่ยาวดูได้อะไร
ได้
อะไรทองอะไรอะ
ไหนเอามาให้แม่ยาวดู
ให้ยี่สิบบาทแล้วก็แถมทอง
อยู่ไหน
อยู่ไหน
อยู่ในกระเป๋า
ไม่เห็นอะแม่อีหลีไปเลยค่ะไอ้จี้
แมน
มีคนได้ทองนะคะ
โมหูว่าท่องแท้หรือท่องปลอม
ไหนเอามาให้แม่ดู
เพื่อทองให้เพื่อน
อาจจะ
ใส่มาให้แม่ดู
เพราะว่าของแท้บานนึงก็เฮ็ดบุ่มได้อยู่ได้แม่แม่คือแข็งแท้เอา
แม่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 ต้องสี
ตัวแอบอยู่เด้
จ้าจ้า
แอบแอบแท้อยู่เด้แต่ว่า
ของปลอม ใครเอาให้หนูอะ
แม่เท่าเท่า
หน้าเวที
ปลอมเหรอ เขาไม่เท่านะ
ใช่
วัยรุ่น
เอาไปรุ่น
ตอนบีบ่บุ่มเด้
เจ้าของปลอมนี่เหรอ
เออมันคือบ่บุ่ม
ตอนท้องแท้บุ่มเด้
แมน
ของปลอมลูก
โยนทิ้งค่ะ
โอ้ยอย่านะลูก
เอาไปถามร้านเขาก่อน
ไหนไหนดูหน่อยมันดูมันหนัก
ตอนมันเหลี่ยมอยู่เด้
บอสแต่ว่าเหลียวมันก็จะมัน
ไม่จะแท้จะปลอมเราก็เก็บไว้ FC เอาให้
ก็จะเอาไปทิ้งได้ไงลูก
แล้วก็โตมาเราค่อยใส่ลูก
แม่น
เก็บไว้ไปแต่งเมียนะลูก
โว้ยเอาไปเอาไปขายให้พ่อบิ๊กสิ
เอออีหลีบ่สนาม
จับมือมัน
FC เอาทองมาให้น้อง เป็นแหวนทองพี่น้องจักแต่จักปลอมก็ดีใจเบิร์ดหล่ะว่าแตะเพิ่นเอามาให้เนาะ
ไป
อันนี้เราเลิกงานแล้วนะคะ
ไม่ได้ใส่บอก
อันนี้เบื้องหลังความสวยงาม
ไม่มีเด้
สวยแม้กระทั่งข้างหลังนะคะ
เดี๋ยวนะลูกนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
กีบสกอนเดอร์ยาวตีกีบสองอันนะยูฮัน
เจ็บไหม
สวยแม้กระทั่งข้างหลังนะคะ
เบ้ยที่สีงาม
แม่ ตัวปะเนี่ย
ที่สีงามหลายแท้เจ็บ
ฮะ
แม่ตัวนี่
ไหมลูก เจ็บไหม
ตัวอย่างเหรอ
เดี๋ยวแม่หากิบขานี่ก่อน
หันหน้ามาลุ้นนะคะว่าเป็นจะเป็นใคร
มันเจ็บไหมลูก
ไม่เจ็บค่ะ
อ๋อมันค่าอย่างนี่
เกียบเย้าเกียบ
โอ้ มันออกแล้ว
สวยมาก
หุ่นดีมากใช่ไหม
สวยมากลูก
พ่อให้ลูกไปเด้อ
บ่ต้องหูรู้รู้
ถ้าใส่วิกตัวนี้เข้าไปเป็นแม่มาทันที
ทำไมมันหลุดอ่ะลูก อากิบอ่ะ
สวย
อย่างที่หลุด
ก็เลยบ่เห็นว่าเขาได้หยังหัน
ผู้ใดได้หยัง
อืม
โอ้ยได้ไปถอดชุดในลูก
เขาได้แหวนทอง
บ่ได้แหวนทองมาได้ใส่เอีย
หน้าเวทีเอาให้
คือจึงค่ะเฮามันตีหมานทองอยู่แล้วล่ะ ล่าสุดวันนี้ก็ได้วงที่สอง
ตีมหมานทองแต่อยับ แต่แต่อย่าตีมทองหายนะแต่อย่า
พี่พี่มาทอดแต่ไม่มีปัญญาใส่ค่ะ
บอติดกล้องเพิ่มเลยนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านอ่ะ มาอยู่เหรอ
ขอแบบมีเสียง
ดีก็ไผ่บอด
ขอแบบมีเสียงนะคะ จะได้ยินชัดเจน
แม่กลับแล้วนะแม่ไม่เห็นเรียนมันเฉย
นะคะ
เลิกงานแล้วนะคะ
ปังปริเย่มา
เอาเอาไปกูเตอร์
ๆตีกันกับใครอ่ะ ตีกันเพราะอะไร
บ่เคยตีค่ะบ่เคยตี
เย้
ตอแหลค่ะ
เพราะว่าไม่
เอาไม่ได้ตีนะเชียว
เพราะว่าไม่ตีแต่ตีเขาไม่ได้เขาตีกัน
อยากให้พูดเต็มๆไหม เหมือนด่าอีการไหมคะ
พี่ยุ้ย
เราบอกเคยตีสักก็เลยว่าตอแหลอยากให้พูดเต็มๆเหมือนพูดกับอีการไหม
ไม่ไม่ไม่เคยตีกันจริงๆเพราะไม่เคยตี
ตอแหลแล้วมึงอีดอก
เอาไม่เคยตีถามมันเมืองหนูไม่เคยตีมันมันก็ไม่เคยตีหนู
ที่ดอก
แบบเอาก็อีการไง
แม่
อย่าถามข่อยเด้อถ้าถามข่อยบ่เคยตีเมียเมียตีข่อย
พี่เด้อ
พอมึงเร่งไปแล้ว ปีนี้พอมึงมาบ่เอารถอันอันปิกอัพไปแก่แล้ว เอาโซ่งเร่งต่อใส่อันรถไถหลักเอาขึ้นนอนไปรถ
ใส่ได้แบบเศร้าคนจังซี่บ่ แบบเศร้าคน
เอารถเปียไปแก่บ่จักเหี่ยวใส่บ่จักหักใส่บ่สันพอง
เอาเศร้าคนเหรอติ
ได้แล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตีพลาสเตอร์ไว้สองอัน
ไปเฮ็ดให้ประตูนี่มืด
ล่าสุด